สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านหน้า Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube นะครับ นี่เลยครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้นะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ หนึ่งถึงสาม คลิปนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆ หลายๆท่านสงสัยนะครับว่าร้านอยู่สุราษฎร์จะซื้อขายกันยังไงนะครับ ก็ซื้อขายได้นะครับ ทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้นะครับ <coughs> เหมือนกับวันเนี้ยนี่นะครับ อันนี้สองกล่อง อันนี้สองชิ้นนะครับหนึ่งซองกับหนึ่งกล่อง อันนี้ก็จากเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆ เชียงใหม่ส่งมาสุราษฎร์นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ลูกค้าใหม่นะครับ ก็ เริ่มยังไงดีนะครับ ก็สวัสดีก่อนนะครับ วันนี้นะครับวัน <coughs> หยุดนะครับ <coughs> ตรงกับวันที่สิบ เมษายนนะครับ วันนี้วันที่สิบวันที่สิบเมษายนนะครับ เดือน เดือนสี่นะครับ สอง สองห้าหกห้า <coughs> นะครับ วันนี้ก็พอดีผมมีภารกิจช่วงเช้านะครับ ก็ได้มามาทำการแกะกล่องบันทึกคลิปก็ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มี ไปธุระมานิดหน่อยนะครับ ภารกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ก็ไปส่งพัสดุมานะครับ ให้กับ Fc นะครับ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มซื้อขายนะครับ วันนี้ก็ส่งไปสี่รายการนะครับ แล้วก็มีเหรียญตัวนี้เดี๋ยวจะมารีวิวแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ขอ แจ้งไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะติดต่อกับทางช่องนะครับ ไม่ว่าจะ ส่งเหรียญมาขายนะครับ อยากจะขายเหรียญหรือว่าอยากจะซื้อเหรียญนะครับ กับทางช่องนะครับ ผมย้ำนิดนึงนะครับ ให้ติดต่อทาง ไลน์ นะครับเพื่อนๆ ไลน์ ไอ ดี ของช่องผมนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ส่งรูปเหรียญหรือว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อเหรียญผมก็ต้องส่งรูปเหรียญให้เพื่อนๆดูนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ คือจะจบในแอปเดียวเลยนะครับ ก็ขอแจ้งอีกนิดนึงว่าผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์จริงๆนะครับ เพราะว่า ด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทักไลน์มานะครับ มี สำหรับผู้ใหญ่ที่อายุเยอะหน่อยนะครับ เล่นไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็อยากให้ให้ลูกให้หลานนะครับ หรือว่าใครที่ ทำแอดไลน์ได้นะครับ ก็แอดไลน์จะ ง่ายที่สุดนะครับ ติดต่อง่ายคุยง่าย แล้วก็ส่งรูปสื่อสารอะไรง่ายมากนะครับ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับเพื่อนๆ ก็ความจริงอันนี้ก็มีมีสาม สามชิ้นนะครับ แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งยังมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่าขนส่งโทรมาถามผมแล้วว่าอยู่ไหนนะครับ ก็ ขอแกะสองอันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ มาเลยนะครับ เริ่มด้วยอันนี้ดีกว่านะครับ เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับว่า มีอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ส่งมาหลายครั้งแล้วนะครับกับ ท่านนี้นะครับ เป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ขอแกะกล่องนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะพยายามให้เร็วๆนะครับเพื่อนๆจะได้ คุ้มค่าในการดูนะครับ ก็ หลายๆคลิปหรือว่าทุกคลิปนะครับผมก็จะพยายามสอดแทรก อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับเหมือนตัวนี้มารีวิวเหรียญก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยอันนี้แค่นี้ก็ส่งมาได้นะครับ นี่นะครับ อย่าดูถูกเงินหลักสิบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับส่งมาบ่อยๆนะครับจากหลักสิบก็เป็นหลักร้อยจากหลักร้อยก็เป็นหลักพันนะครับจากหลักพัน ก็เป็นหลักหมื่นได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะรวบรวมส่งมาครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็หนึ่งชิ้นนะครับจากเชียงใหม่นะครับก็มีตัวนี้ เหรียญสิบปีสามสี่นะครับก็ทางช่องรับซื้ออยู่ รับซื้อไม่อั้นรับซื้อเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆราคาก็ตกลงกันนะครับอันนี้ก็สิบปีสี่หนึ่งนะครับแล้วก็มาดูเหรียญบาทตัวนี้ นี่ หมุนหมุนดูก่อนนะครับ เอ๊ะพระเศียรกลับเป็นพระเศียรกลับไม่ใช่พระเศียรตรง ไม่ใช่พระเศียรเอียงแล้วทำไมผมถึงรับซื้อนะครับเดี๋ยว ขอหาอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ผมมีเครื่องชั่งอยู่สองตัวนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยจะละเอียดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอชั่งได้นะครับ สามจุดห้าเก้า นะครับเพื่อนๆดูน้ำหนักนะครับว่าเป็นยังไงโอเคไหมตัวนี้เหรียญหนึ่งบาทซีรีส์ใหม่น้ำหนักมันต้องเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะแสงมันสะท้อน ขอปรับมุมกล้องนิดนึง นะครับ แบบนี้จะเห็นชัดไหมครับ อ่าเครื่องชั่งเครื่องชั่งไม่ไม่เที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็แต่ว่าก็ชั่งได้นะครับน้ำหนัก นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเก้า นะครับตัวนี้ที่ที่ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญปกติกันนะครับ ตัวนี้ก็ปีหกสองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูน้ำหนักตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้สองจุด อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แสงมันสะท้อนนะครับขอแบบนี้อ่า ดูนะครับอันนี้เหรียญปกตินะครับเพื่อนๆ จะอยู่ที่สองจุด สองจุดเก้าสี่ น้ำหนักนะครับ ปกติน้ำหนักของเหรียญตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะเครื่องชั่งที่ไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น้ำหนักหายไปนะครับ แล้วดูตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุด สามจุดห้าเก้า นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยครับ ก็ตัวนี้เป็นเหรียญที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ว่าผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับ แต่ว่าความนิยมในกลุ่มซื้อขายอาจจะยังไม่สูงนะครับ ก็ผมก็ได้มาเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมเคยทำคลิป เหรียญตัวนี้ไว้นะครับ เปรียบเทียบนะครับว่าผิดปกติยังไงนะครับ ความหนาน้ำหนักนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ก็สามารถไปค้นดูคลิปของผมได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะซื้ออยู่นะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าใครๆ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ หรือว่าอยากจะขาย นะครับ ก็ทักผมมาได้นะครับ ตัวนี้ราคากลางในกลุ่มซื้อขายยังไม่มีนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ผม คิดว่าน่าจะเก็บนะครับ ผมก็เลยรับซื้อตัวนี้นะครับ หนากว่าปกติ น้ำหนักเยอะกว่าปกตินะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอในปี หกสอง นะครับ ผมมีอยู่ ห้า เหรียญก็เป็นปี หกสอง หมดเลย ตัวนี้ก็เป็นปี หกสอง อีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ท้ายคลิปไว้นะครับ คลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ การเปรียบเทียบการ ทดสอบเบื้องต้นนะครับ กับเหรียญ Error Coin ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ดูได้นะครับ หลังจบคลิปนี้แล้วก็จะมีคลิปขึ้นมานะครับ กดคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมทำเปรียบเทียบไว้นะครับ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ นี่นะครับ มีทั้งวัดขนาดชั่งน้ำหนักแล้วก็หลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าผมบอกว่ารับซื้อต้องมีส่งปี หกสอง แบบธรรมดามาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ย้ำว่าดูคลิปให้ชัดให้เข้าใจก่อนนะครับ เพื่อนๆว่ารับซื้อแบบไหนนะครับ ตัวนี้มันหนากว่าปกตินะครับ แล้วก็น้ำหนัก เยอะกว่าปกตินะครับ นี่นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า กรัมนะครับ แล้วก็ส่วนเหรียญปกติจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ เพื่อนๆ รับซื้อตัวน้ำหนักเกินแล้วก็หนากว่าปกตินะครับ นี่นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ หนึ่งกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูเหรียญตัวนี้นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของไม่ใช่ไม่เชิงว่าไฮไลท์นะครับ เป็นหัวเรื่องเป็นหน้าปกคลิปนะครับ ก็คือส่งมาเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ อันนี้ก็คือส่งมานะครับ จากเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ หน้าปกคลิป แจ้งไว้ว่าเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับ หนึ่งเหรียญกำไร สี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ กำไร สี่ร้อย บาทเลยเหรอ มาดูกันนะครับ ยังพบเจออยู่นะครับ แล้วก็ ขายได้จริงๆนะครับนี่มาดูเลยนะครับเดี๋ยวขอดูซองหน่อยนะครับมีเหรียญเดียวนะครับในซองไม่มีแล้วนะครับคอนเซปต์ชัดเจนนะครับตรงปกนะครับเพื่อนๆเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับกำไรสี่ร้อยบาทแน่นอนนะครับหนึ่งเหรียญนะครับถ้า ห้าเหรียญ ก็กำไร สองพัน นะครับแต่ว่าถ้าสิบเหรียญล่ะสิบเหรียญนะครับเพื่อนๆมีเก็บไว้ทีละเหรียญทีละเหรียญจนครบสิบเหรียญนะครับเพื่อนๆส่งมาขายสิบเหรียญแน่นอนครับกำไร สี่พัน บาทแน่นอนครับกับเหรียญนี้นะครับ ซูมเข้าไปครับ เป็นไงครับ เนี่ยครับ ผมไม่ได้ทำบันทึกไว้นะครับว่าผมได้ผ่านมือมากี่เหรียญแล้วนะครับแต่ว่าตั้งแต่เข้าวงการเหรียญมา เจ็ดแปด ปีนะครับ ก็ไม่ได้เวอร์นะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยเหรียญนะครับเหรียญห้าปีสี่หกที่ผ่านมือผมมาแล้วก็ที่ผมได้ส่งขายให้กับเพื่อนๆในกลุ่มซื้อขายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับ สภาพนี้รับซื้อเหรียญละสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ค่าส่งผมช่วยค่าจัดส่งสามสิบบาทนะครับ อย่างน้อยเพื่อนๆกำไรสี่ร้อยแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมจะพยายาม ดันให้เพื่อนๆได้กำไรห้าบาทกำไรได้สี่ร้อยนะครับ นี่นะครับก็ถ้ามีห้าเหรียญนะครับผมจะพยายามทำให้เพื่อนๆได้กำไร สองพัน นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีสิบเหรียญส่งมาทีเดียวสิบเหรียญผมจะทำให้เพื่อนๆได้กำไร ถึง สี่พัน บาทอย่างแน่นอนนะครับส่วนต่างมูลค่าเหรียญเดี๋ยวผมจะ จ่ายให้นะครับผมจะทำให้เพื่อนๆได้กำไรตามที่ผมบอกอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งเหรียญกำไรสี่ร้อยนะครับ ห้าเหรียญกำไร สองพัน นะครับสิบเหรียญเพื่อนๆจะได้กำไร สี่พัน นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ กำไร สี่พัน ก็คือเพื่อนๆพบเจอด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่ไปซื้อมาเหรียญละ สี่ร้อยแล้วมาส่งมาขายผมเพื่อนๆจะได้กำไร สี่พัน อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ กำไร ในกรณีที่เพื่อนๆเป็นคนพบเจอเหรียญตัวนี้ด้วยตัวเองนะครับหนึ่งเหรียญกำไรสี่ร้อยนะครับ ห้าเหรียญกำไร สองพัน นะครับ สิบเหรียญเพื่อนๆได้กำไร สี่พัน นะครับตัวนี้กับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ตัวติดอันดับที่สองนะครับของเหรียญห้าบาทนะครับนี่นะครับก็ สองกล่องนะครับก็มีรวมๆกันมานะครับ ได้ให้ความรู้ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะครับคลิปเก่าผมเคยทำตัวเนี้ยเหรียญ Error นะครับ น้ำหนักเกินตัวหนาแบบเนี้ยผมเคยทำไว้หลายเดือนแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับจบคลิปนี้ ท้ายคลิปจะมีคลิปขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อนๆกดคลิกเข้าไปดูนะครับผมจะแปะ ลิงก์ของคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อนๆไปดูไปศึกษานะครับเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้จักสังเกตแล้วก็วิธีการสังเกตที่ถูกต้องจุดสังเกตที่ถูกต้องมีหลักการแล้วก็ยอมรับกันอย่างกว้างขวางอย่างแน่นอนนะครับแนวทางของผมนะครับ นี่นะครับ ก็กล่องนี้สองกล่องนี้ได้อะไรนะครับก็ได้ Error Coin ตัวนี้หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ สิบปีสี่หนึ่ง สิบปีสามสี่นะครับอันนี้คือหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งส่งมาเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับขายได้แน่นอนนะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับตัวนี้บล็อกธรรมดา นี่นะครับชัดเจนแน่นอนบล็อกธรรมดานะครับมีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ดูที่ปีพศนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นบล็อกแผงนะครับก็จะอยู่ที่รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ตัวที่กรมออกมาขายอ่ะเป็นเป็นเป็นบล็อกแผงตัวนั้นอ่ะที่ผมเคยทำคลิป ให้เพื่อนๆไปที่โรงแรมนาลายที่ไปซื้อไปจองนะครับตอนนั้นอ่ะที่ออกแผงละเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะอันนั้นคือผมรับซื้อเหรียญละ สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆถ้าผมได้เหรียญมาเดี๋ยวผมจะมาเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญห้าปีสี่หก แบบไหนแพ็กเกจยังไงที่ผมรับซื้อ สองพันห้าร้อย นะครับอาจจะสูงถึง สามพัน นะครับเพราะราคาในกลุ่มซื้อขายตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพัน ต้นๆนะครับ สามพันหนึ่ง สามพันสอง ประมาณนี้นะครับ สามพันสอง ก็ออกยากแล้วนะครับ นี่นะครับ ห้าปีสี่หกนะครับถ้าผมพูดเร็วไปนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ฟังอีกรอบก็ได้นะครับความรู้จะได้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ก็ขายได้จริงๆนะครับเพื่อนๆเหรียญ ที่ผมนำมารีวิวนะครับขายได้จริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้คือเขาก็ส่งมาขายนะครับแล้วก็ อะไรดี จะพูดอะไรผมนึกไม่ออกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเหรียญเหรียญที่ผมทำคลิปส่วนใหญ่นะครับเหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมรับซื้อนะครับจะเป็นเหรียญหมุนเวียนพวกนี้นะครับเพื่อนๆเหรียญหมุนเวียนพวกนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนมีโอกาสพบเจอได้นะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างกำไรส่งมาขายได้นะครับบางท่านอาจจะไม่มีสมบัติเก่าเป็นเหรียญเก่าเก็บหรือว่าอะไรนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือหาสมบัติได้ด้วยตัวเราเองได้นะครับไม่ต้องพึ่งมรดกหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับจากเหรียญพวกนี้นะครับแค่เรามีความรู้นะครับแล้วเราก็รู้จักสังเกตนะครับเราก็มาสร้างรายได้กันได้นะครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านนะครับการส่งเหรียญมาขายนะครับกำไรสี่ร้อยบาทเงินสี่ร้อยบาท อาจจะไม่เท่ากันสำหรับทุกๆคนนะครับก็อาจจะมีบางคอมเมนต์มาบอกว่า น้อยเกินไปน้อยเกินไปนะครับเราอย่าไปตัดสินหรือว่าเราจะไป อะไรแทนคนอื่นนะครับเพื่อนๆเงิน ตัวเงินเท่ากันนะครับแต่ว่าความสำคัญมันไม่เท่ากันนะครับของแต่ละคนนะครับผมก็ ไม่อยากจะพูดเพื่อ ให้หลายๆท่านรู้สึกไม่ดีนะครับแต่ก็ อยากให้ นี่แหละครับเข้าใจนะครับว่าความจำเป็นที่ส่งเหรียญมาขายของแต่ละคน อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเขาพอใจเขาสนุกเขามีความพอใจในตรงนี้นะครับแค่ห้าบาทขายได้สี่ร้อยเออมันก็เป็นอะไรที่ เป็นงานอดิเรกของเขาก็ได้นะครับอย่าไปว่าเขาว่า ต้องส่งเหรียญมาขายเพื่ออะไรคือแบบนี้คือมันเป็นคอมเมนต์ที่ไม่สมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ก็แค่มาพูดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ความต้องการความอะไรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องเคารพในสิทธิการตัดสินใจของคนอื่นนะครับเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ เราทำได้เลยนะครับอยู่ในกฎกติกามารยาทของสังคมแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวนะครับแต่ว่า พูดเยอะไปหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับนี่นะครับก็ขอให้ท่านได้ไปเจอเหรียญเหล่านี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งขายที่ไหนก็ได้นะครับขายช่องไหนก็ได้นะครับผม ไม่ได้ย้ำว่าต้องมาขายช่องผมนะครับผมมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับช่องไหนให้ราคาแพงให้ราคาสูงเพื่อนๆสามารถขายได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นผลกำไรของเพื่อนๆนะครับ ก็ตามที่กล่าวมาเลยนะครับราคาซื้อขายอยู่ที่ความพอใจอยู่ที่ตกลงกันของทั้งสองฝ่ายนะครับ ขายได้เยอะขายได้ที่ไหนราคาสูงก็ขายที่นั้นได้เลยนะครับหลายๆช่องทำคลิปรับซื้อออกมานะครับก็ ก็โอเคนะครับที่หลายๆช่องก็ซื้อจริงนะครับเราก็วิเคราะห์พิจารณากันเอาเองนะครับว่าเราควรจะสนับสนุนช่องไหนนะครับช่องที่ซื้อจริงนะครับทุกช่องนะครับผมก็ไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรผมไม่รู้จักช่องไหนเลยนะครับก็มีรู้จักช่องของพี่คนนึงนะครับที่เป็นของสุราษฎร์ธานีนะครับก็อันนั้นคือก็คือรู้จักกันนะครับ ส่วนช่องอื่นๆผมก็ไม่ได้รู้จักไม่ได้เคยพูดคุยกันเลยนะครับแต่ว่าผมก็สนับสนุนช่องเหล่านั้นนะครับที่รับซื้อเหรียญจริงๆนะครับ ก็อยากให้สนับสนุนช่องที่ทำเพื่อ เอฟ ซี หรือว่า เพื่อทุกๆคนจริงๆนะครับก็อยากให้สนับสนุนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พูดยาวเลยนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ